สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีๆจากทาง Grab นะครับมาฝากนะครับ ตอนนี้เขาแจกทัวร์ไปไม่ได้แจกทัวร์สิ แจกตั๋วเครื่องบินนะครับ แล้วเอ่อ เป็นเหมือนแพ็กเกจไปเที่ยวเอ่อเอ่ออะไรอะไปเที่ยวสวนสนุกนะครับ ที่ฝรั่งเศสนะครับผมก็คืออันนี้ไม่ใช่ทัวร์นะ แต่ว่าเหมือนเขาจะแจกเป็นตั๋วเครื่องบินนะครับ แล้วก็ เหมือนเป็นบัตรเข้าชมสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ย ให้เรานะครับ แต่ว่าเราจะต้องไปเองนะครับ เดินทางการเขาแจกถึงสี่ที่นั่งนะครับผมหนึ่งรางวัลสี่ที่นั่ง โอเค เป็นยังไงเรามาฟังกันดีกว่า ได้เวลาลุ้นบินลัดฟ้า Disneyland ปารีสนะครับ สิทธิเฉพาะสิทธิพิเศษเฉพาะผู้ใช้ GrabUnlimted เท่านั้น ลุ้นรางวัลใหญ่จำนวนหนึ่งรางวัล ตั๋วเครื่องบินพร้อมที่พัก รถรับส่งสำหรับสี่ที่นั่ง พร้อมบัตรเข้าสวนสนุกและบัตรของขวัญและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย รวมรวมถึงสิทธิพิเศษสุดคุ้มไม่รู้จบจาก GrabUnlimted รับส่วนลดคุ้มคุ้มทุกบริการนะครับ หนึ่ง ขั้นตอนที่ หนึ่ง วิธีการสมัครนะครับ ขั้นตอนร่วมกิจกรรมนะครับ หนึ่ง กดสมัคร GrabUnlimted นะครับ สอง ใส่รหัส GUPARIS นะครับ ทุกครั้งเมื่อใช้บริการ Grab Food Grab Mart หรือว่านั่งรถ Grab Grab Express ไม่ขั้นต่ำไม่มีออเดอร์นะครับ แต่เขาจะสะสมยอดทุกๆ ห้าร้อย บาทนะครับ จะได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ ในการลุ้นอัตโนมัติ ยิ่งสะสมมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ ก็สามารถที่จะไปสมัคร ก็คือพูดง่ายๆคือเราต้องใช้บริการของ Grab นะครับ แล้วก็สมัคร GrabUnlimted นะครับ กิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็เวลาจะใช้บริการเราต้องใส่รหัส G U P A R I S ตัวใหญ่นะครับ มันจะได้หนึ่งสิทธิ์ลุ้นในการสะสมยอดนะครับ ผมยอดใช้งานนะครับ สามารถร่วมสนุกได้แต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ ไปลองสั่ง Grab แล้วใส่รหัสนะครับ แล้วคุณก็จะได้ไปลุ้น ไปเที่ยวดิสนีย์นะครับ แต่ว่า เราต้องเดินทางเองอ่ะ เราต้องพูดภาษาอังกฤษได้หรือพูดภาษาฝรั่งเศสได้นิดหน่อยนะครับ ในการที่จะ ไปเที่ยวตรงนี้นะครับ คือไม่มีคนพาไปอ่ะ ต้องไปเองนะครับผม ก็เขาบอกว่าในนี้มันจะมีเหมือนรางวัลอ่ะ มันจะมี รถนะครับ รับส่งด้วยนะฮะ บัตรโดยสารชั้นประหยัดไปกลับจำนวนสี่ที่นั่ง ฟังดีๆนะ สี่ที่นั่งนะครับ ใครได้ก็คือพาเพื่อนพาแม่พาอะไรไปได้นะครับ ที่จัดให้นะครับ โรงแรมพร้อมบัตรเข้าสวนสนุก Disneyland ปารีสตลอดการพักอาศัย สาม วัน สอง คืน พูดง่ายๆก็คือว่า เรามีเวลาไปเที่ยว สาม วัน สอง คืนน่ะที่สวนสนุกดิสนีย์อ่ะนะครับ เราต้องนอนที่ฝรั่งเศส สอง คืนนะครับ สิทธิเข้า Empire Star Club นะครับ Room Disney Hotel New York นะครับ The Art of Marvel นะครับ ห้องพักสำหรับสี่ท่านจะถูกจัดสรรตามความเหมาะสมในวันเข้าห้องพักโดยอาจจะเป็นรูปแบบ สอง เตียงใหญ่ หรือ หนึ่ง เตียงใหญ่ เตียง เอ่อ หนึ่ง เตียง สอง ชั้นนะครับ อาหารเช้าณโรงแรมนะครับ พูดง่ายๆคือมีอาหารเช้าที่โรงแรมเท่านั้นนะครับ แต่ว่าอาหารชุดอย่างอื่นเราต้องหากินเองนะครับ บัตรเข้าสวนสนุกนะครับ ก็สามารถเข้าได้สองตาของ Disney อ่า Disneyland ปารีสจำนวน สาม วันนะครับ สิทธิพิเศษเข้าสวนสนุกก่อนเวลานะครับ เช็คอินแบบส่วนตัวนะครับ การรับประทานของว่างเครื่องดื่มในของเล่นในโรงแรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิทธิในการรับประทานอาหารว่าง เครื่องดื่มในห้องนั่งเล่นของโรงแรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย อันนี้ก็คือถ้าเราจะกินของว่างและเครื่องดื่มที่เขาจัดไว้ในห้องนั่งเล่นน่ะ ก็ ก็คือไม่ต้องเสียอะไร แต่ถ้าเกิดว่ากินมื้อใหญ่ข้างนอกเราต้องจ่ายเองนะครับ ก็ ลดจะมีส่วนลดให้นะคะ ถ้าเราไป ลาวิลลี่ วิลเลจนะครับ พร้อม รถรับส่งนะครับ มีบัตรกำนัลมูลค่า สามร้อย ยูโร คิดเป็นเงินไทย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ก็อันนี้ก็คือเหมือนมีเหมือนมีบัตรกำนัลอะแต่ว่าไม่รู้เอาไปใช้อะไรตรงไหนได้บ้าง แต่ว่าก็คงต้องใช้ใน เพราะเขาไม่ได้เป็นเงินสดนะ แต่เป็นบัตรกำนัลอะคือเราต้องไปใช้ตามจุดที่เขาอันนี้ให้รถรับส่งออกจากสนามบิน ซี ดี จี และ Disneyland Paris นะครับ อาจจะมีรถรับส่งให้ระหว่าง โรงแรมสนามบินอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องไปดูรายละเอียดดูก่อน แต่ถ้าเกิดว่ารับส่งจากสนามบินไปไปดิสนีย์แลนด์อะ เราไม่ต้องแวะพัก เราไม่ได้เก็บของ ที่โรงแรมเลยเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องคุยกันดีๆนะครับผมของรางวัลนี่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ตัวนี้นี่คือจัดโดยนะครับทางทางแก๊ปนั่นแหละ แต่ว่าบริษัทชิโนอเมริกาทัวร์คอร์ปอเรชั่นนะครับ อันนี้เป็นตัวแทนทางท่องเที่ยวนะครับเขาเป็นคนจัดนะครับผม ก็คือถ้าอย่างอื่นเนี่ย เอ่อเราต้องจ่ายเองนอกเหนือจากในที่เขาพูดมานะครับ ก็สำหรับใครที่ไปอ่านรายละเอียดก็สามารถที่จะ เดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะกันนะครับ แล้วก็ใครสนใจก็ไปสั่ง Grab แล้วก็ใส่ รหัสนะครับ เพื่อที่จะไปลุ้นตั๋วเครื่องบินไปกับ กรุงเทพฝรั่งเศสปารีสนะครับ จำนวนสี่ที่นั่งนะครับ ก็คือแบบไปกับเพื่อนก็ได้ แต่ว่าต้องต้องพากันไปอ่ะหากินเองอะไรยังไงด้วยนะครับ ก็มันก็ประหยัดดีนะครับสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวฝรั่งเศสนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามจบนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะแล้วก็กำลังมองหาทัวร์มองหาตั๋วถูก หรือว่ามองหาตั๋วไปไปปารีสอะไรอย่างเงี้ยพร้อมที่พักอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะร่วมสนุกตรงนี้ได้นะครับสำหรับคนที่มีความพร้อมที่สามารถไปเที่ยวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคครับ วันนี้ขอบคุณที่ตามจบนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ